สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับ Major May อีกแล้วนะคะ หลังจากที่หายไปเป็นอาทิตย์เนาะ อันนี้ก็มีของเล่นมาใหม่นะคะ เป็นหูฟังนะคะ ยี่ห้ออ่านว่า น่าจะอ่านว่า Quinn2 นะคะ หูฟังรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นแบบ In-ear เนาะ มีเป็นหูฟังบลูทูธนั่นเอง คุณสมบัตินะคะ ก็มีหลายอย่างนะคะ เครื่องนี้ซื้อมาแค่ในราคาแค่ 900 กว่าบาทนะคะ อันนี้ซื้อที่ช็อปทั่วไปนะคะ ลดราคาอยู่ ก็อันนี้จะเป็นภาพลักษณ์นะคะ ภายนอก ก็จะมีตัวกล่องตัวนี้นะคะ เป็นหูฟัง น่าจะเป็นชื่อรุ่นมานะคะ Sunday นะคะ Quinn2 ตัวนี้เนาะ เป็น In-ear เป็นบลูทูธสองข้าง แล้วก็รูปร่างลักษณะกล่องก็จะประมาณนี้ อันนี้แกะแล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ก็จะมีกันน้ำด้วยเนาะ IPX6 นะคะ ยังไม่ได้ทดลองใช้ว่าเป็นยังไง แล้วก็เป็นที่ชาร์จแบบ Type C เป็น 6 ชั่วโมงนะคะ เขาการันตีในการใช้งานเนาะ แล้วก็เป็น Wireless Charging นะคะ บลูทูธ 5.0 เนาะ Type C Port แล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าต่างๆนะคะ อันนี้สามารถศึกษาดูเพิ่มได้นะคะ ประมาณนี้ ราคาไม่แรง อันนี้ก็เลยแบบว่าจะลองเอามาฟังดูนะคะ ก็โดยอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีคู่มือการใช้งานเป็นภาษาไทยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายอยู่ เป็นกระดาษแผ่นเดียวเนาะ คร่าวๆ ประมาณนี้ ก็จะมีคำอธิบายเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ตัวรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ มันก็จะเป็นกล่องสีดำนะคะ ที่ชาร์จ Type C นะ เป็นเล็กๆ เป็นกระปุกกระปุกก็พกง่ายนะคะ ข้างล่างก็จะมียี่ห้อบอก แล้วก็จะมีแถบที่เป็นแสดงสถานะไฟนะคะ เวลาเราชาร์จเนาะ ตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ก็มีหูฟังสองข้างแบบนี้ อันนี้คือกำลังชาร์จอยู่ ก็รูปร่างค่อนข้างที่จะแบบว่า มันเป็นกลมๆ เป็นชิ้นเดียว เวลาใส่ก็เหมือนดูจะ support ดีอยู่นะคะ ประมาณนี้ เป็น in-ear นะคะ ก็สามารถใช้งานทีละข้างได้นะคะ จากที่ลอง test ดูเบื้องต้นนะคะ ลักษณะก็เป็นสีดำเท่ๆนะคะ ตอนใส่ก็แน่นอนว่าถ้าสำหรับคนที่ชอบนะคะ เป็นอันนี้คือไฟแสดงสถานะที่กล่าวไปเบื้องต้นนะคะ สำหรับใครที่ชอบหูฟังราคาไม่แรงนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่งว่าหลังจากที่ใช้ test กับเพลงวิดีโอ แล้วก็หนังนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้เดี๋ยวโชว์ภาพลักษณ์เท่านี้ประมาณนี้ก่อนนะคะ